ปาเกียวเก่งขนาดไหน ทำไมเขาทรายฟันธงว่าบัวขาวแพ้น็อกแน่นอนถ้าเจอกัน MUAYTHAI ECHO โผล่ฟิลิปปินส์บินมาหาแมนนี่ปาเกียวยอดมวยสากลขนแชมป์โลกมา แปด รุ่น หนุนมาช่วงเริ่มต้นแกเป็นเบอร์ต้นของเอเชียเคลียร์มาหมดแล้วทั้งทวีป เลยถีบตัวไปนัวที่อเมริกาเพื่อหาความท้าทาย ตอนแรกไม่ง่ายแบบนั้นฝั่งมากันบอกนี่ใครกันไม่รู้จักและไม่อยากจัดปาเกียวก็ยืนหยัดซ้อมต่อไปเพื่อรอรายการซ้อมอยู่นานผู้จัดการเอาไปเสนอ แบเบอร์เป็นมวยแทนกะให้ขึ้นแท่นเพื่อเอาไปเชือด เวลาอย่างเดือดรู้ตัวก่อนชกแค่สองอาทิตย์แต่ไฟต์นี้เปลี่ยนชีวิตฝั่งแชมป์คิดว่าหมูแต่โอ้โหหมูติดฟันเพราะนี่หมูป่าเขี้ยวตันเลดวาบ้าแชมป์โลกที่ชนะมาห้าไฟต์ติดโดนปาเกียวพิชิตจนน็อกตอกแชมป์โลกมาได้สำเร็จเบ็ดเสร็จโด่งดังชั่วข้ามคืนบนผืนแผ่นดินอเมริกาต่อจากนี้ก็เป็นการไล่ล่าคว้าความสำเร็จโดยการไล่เด็ดแชมป์โลกทีละรุ่นน้ำหนักตบคู่ชกที่หลายคนรู้จักอย่างฮวนมานูเอลมาเกวสแล้วต่อโดยโชว์ฤทธิ์เดชใส่แชมป์โลกหกรุ่นคนแรกของโลกอย่างออสการ์ดาราโฮย่าจนไม่กล้าออกจากมุมมีดุ่มๆไปชนกับฟลอยด์จนกลายเป็นไฟต์ที่ทำเงินมากที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันแต่ไฟต์ที่ต้องมามันกับบัวขาวเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด